ช่างเที่ยว
สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนนะ
ตอนนี้เราอยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ อ่า บ้านบึง
เราจะไปเที่ยวน้ำตก
กัน
อ่างช้างน้ำ
น้ำตก อ่า น้ำตกอ่างช้างน้ำ
น้ำน้ำเหรอครับไปเที่ยวน้ำตกอ่างช้างน้ำ
เออ วันนี้ อาทิตย์นี้เจ้าตัวแสบ
โอ้ย
เจ้าตัวแสบไม่สบาย ก็เลยไม่ได้ออกแคมป์ ก็เลยมาหาที่
ช้าง
แนะนำ
จะเกิดช้าง
อีกอย่างหนึ่งคนแนะนำก็ไม่เคยเข้ามาเหมือนกัน
น้ำชาเหรอ
อ่า เรามาดูข้างในนะครับว่า
โอ้
น้ำตกอ่างช้างน้ำจะสวยกันขนาดไหน ดูที่คนจะร้องอาบน้ำเล่นน้ำหรือเปล่า
มีเด็กร้องเล่นน้ำ
มีเด็กร้องเล่นน้ำหรือเปล่า น้ำตกแห้งไม่มีน้ำ นี่ตรงนี้ ลงทะเบียน มีที่จอดไหมครับ น้ำแห้ง โอเคมาเดินเล่นได้ไม่เป็นไรครับ ตอนข้างนอก โอเค โอเคครับ
พี่ชาย พี่ชายจอดหน้ากระบะก็ได้ครับเนี่ย
หน้ากระบะ
ได้
อ๋อ อ๋อครับผม
มาเดี๋ยว
ครับเท่าไหร่ครับ
พี่มากี่คนครับ
เด็กคนหนึ่งผู้ใหญ่สองคน
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับ
มานี่ครับ
ครับ จอดข้างหน้ากระบะคันนี้เนาะ
หน้ากระบะคันหน้าคันเนี้ยครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ในบริเวณน้ำตกนะครับ น้ำแห้งนะน้ำแห้ง แต่ก็พอมีน้ำให้ดู แต่ไม่มีน้ำไหลไม่มีน้ำตก
ไปตรงนี้กว่า
เดินไปดูผีเสื้อกันเร็ว
ไปตรงนี้
ทางนู้น
ครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างเที่ยว
ท่องเที่ยว
วันนี้เรามาเที่ยวไหนคะ
ช้าจกน้ำปลา
น้ำตกน้ำป่า
น้ำตก
<laughs> ทางนู้นลูกเดินไปทางนู้น
น้ำตก อ่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนู่นผีเสื้อเต็มเลย เนี่ยมีน้ำตกด้วยเห็นไหมเนี่ย
สวย ช่วยหน่อยนะ ตอนนี้ครับไปตรงนี้กว่า
น้ำแห้ง
น้ำไม่มี
ครับแบบนี้เดี๋ยวนี้ ป๊าป๊าไปกว่า โอ้ย ทำวางไว้
ผีเสื้อ ถ่ายผีเสื้อกันผีเสื้อเยอะ ผีเสื้อตัวน้อยๆ ผีตัวไม่ใหญ่
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไปดูข้างบนกัน
ไป
มีพริกขึ้นกลางน้ำตก
<laughs>
มีพริกขึ้นกลางน้ำตก
เนี่ยคง
นี้
คงมาตำส้มตำกันตรงเนี้ย
อุ้ยปีเสื้อปีปีแล้ว
มีเสื้อบินบินแล้ว
มีที่เก้าอี้ด้วย ฟ้า
ไป เอ้านี่ก็ทำหล่นจังเลยโทรศัพท์เนี่ย
อ้าวเขานอนตรงนี้
ไม่ลงกระเป๋าแล้วทางนู้นค่ะ
ผมไม่รู้คิดด้วย
เออรูดซิปด้วย รู้เรื่องเลยแบบนี้เนี่ย
ขึ้นสิ แล้วไปทางไหนกันน่ะ
นี่ไงลูกเนี่ยเดินตามมามีไป โอ้นี่เขาก็โดดน้ำ <laughs> มีน้ำให้กระโดดอยู่
พอมีนิดหน่อย
ไม่เป็นไรหรอก
ทำหมวกอะแล้วทองหัวทำอะไร
นี่พี่ช่วยตัวใหญ่พี่ช่วยตัวใหญ่มาจับมัน
ไม่จับลูกปล่อยไว้ธรรมชาติ
เราเราโตกับช้างกัน
อ๋อนี่ถ้าน้ำถ้าน้ำเยอะมันจะล้นตรงเนี้ยนะ
น้ำน้ำมัน
อ๋อที่เขาปั่นจักรยานกันนะ
เออ ถ้าน้ำเยอะมันจะล้นตรงนี้ แต่ตอนนี้มันไม่มีน้ำ
น้องถือเสือนะแม่
เนี่ยครับสิ่งที่ห้าม
ทางด้วย
โดน โดนน่ะก้อนหินมันโดน
อ๋อ
โดนก้อนหินน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปถ่ายน้ำตกให้ดู <laughs> น้ำตก
มันอันตราย
น้ำตก นี่ไงน้ำตก <laughs> นี่น้ำตกถ่ายไกลๆมองไม่เห็น ก็จะเหลือให้เราดูแค่นี้ครับน้ำตก ปีนี้แล้งมากน้ำตกไม่มีน้ำเลย มันมีกี่ชั้นไม่รู้เนาะ
ไม่ได้เอาน้ำไม่ได้เอาเสบียงลงมานะ เดินไป
เขาไม่ให้เอาเข้าอยู่เดียวหรอก อืมนะ แต่ให้เก็บ น้อยขึ้นมาทางนี้ลูก
ไม่เป็นไรหรอก
นี่เดินทางเรียบๆนี่ นี่แผนผัง แผนผังน้ำตก เป็นทางเดินเพื่อศึกษาธรรมชาติ
ให้ขวด ให้ เอาขวดกินนะเดี๋ยวก็เจตรงนี้
ระวังน้ำป่า ระวังน้ำป่า
ห้ามเอาพลาสติกมาห้ามทำลายธรรมชาติ
ห้ามทำลายธรรมชาติ น้ำตกทานลอดขึ้นไปอีกร้อยเมตร อ่างช้างน้อยขึ้นไปอีกสามร้อยเมตร อ่างไทรงามขึ้นอีกสามร้อยยี่สิบเมตรลานหินสวยขึ้นไปอีกห้าร้อยห้าสิบเมตร อ่างชัยชนะแปดร้อยเมตรโอ้โห ไกลเหมือนกันนะ โหถ้ามีน้ำสวยแล้วเนี่ย เป็นช่องทางน้ำไหลลงมา ถ้ามีน้ำก็สวยเลย
ขึ้นไปแล้ว มันก็ทำอันตราย
จะขึ้นจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม จะเหนื่อยไหมลูก น้ำไม่ได้เอาขึ้นมากินนะครับ
เขาขึ้นไปแล้ว
จะเหนื่อยไหม หันมา
ป๊าป๊าขึ้นไปสิป๊าป๊าขึ้นไป
หันมาน้อยๆหันมาลูก
ไปขึ้นไปกัน
เอามือเกาะหินไว้สิครับ ค่อยๆปีนไป
ก็ขึ้นไปสิ
ขึ้นไปทำไมอ่ะ
ขึ้นไหวเปล่า มันจะเป็นภาระป้าขาลงเปล่าวะ
ขึ้นไปดีๆ หัดขึ้นเองไม่ได้แข็งแรงเออหัดปีนเองไม่ใช่อ่อนปวกเปียก
เนี่ยสำหรับสายเทรล
อ่า ใช่
แนะนำเลยเนี่ยครับ
ได้
หรือว่าเขามากันจนเบื่อแล้วไม่รู้
เขาเบื่อกันหมดแล้ว
<laughs>
เราแหละไม่ได้มาเขามากันจนเบื่อหมดแล้วนักปั่นนัก
อ่ะ อาธรรมอะครับอาธรรมเคยมายัง ไม่เคยมาก็มาลุยได้เลยตรงนี้ ระยะทางขึ้นไปสุดชัยชนะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยเมตร แต่วันนี้ก็ ไม่รู้จะถึงแปดร้อยเมตรหรือเปล่า
แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ดูรองเท้าเลยไม่ได้เหมาะกับการมาปีนเลย
ใช่
จะไปเหรอพอแล้วมั้ง
ชมข้างล่างก็พอแล้วมั้งลูก หนูเดินไม่เดี๋ยวดูโตกว่านี้ก่อน หนูโตกว่านี้ก่อนค่อยมาลุยนะลูกนะ โอเคลูก
ไปลงสิ
เก่งมาก เดี๋ยวเดินไปเดินเล่นข้างล่างกันดีกว่า
โอเค
เออไปชมเออจะสวย
สวยนะน่าเดิน รองเท้าผ้าใบไม่ได้เอามาเรื่องของเรื่อง
อ่ะจับลูกด้วย
อืมลำบาก ลำบากรองเท้าผ้าใบไม่ได้เอามา นักสำรวจเตรียมพร้อมรองเท้าผ้าใบน้ำ
ของที่ต้องใช้
ใช่
รองเท้าปีนเขาด้วยยิ่งดีเลยเลย
ใช่
แม่เสียดายเนาะถ้ามีน้ำสวยเลย มันเป็นร่องมาเลยร่องกลางเขา เป็นอีกที่เลยครับ ที่ยังไม่เคยมา <laughs> อยู่ใกล้แค่นี้เองบ้านบึงบ้านเราเอง
ทางมันไม่มี ลองลื่น
ระวังลื่นล้มบอกบอกตัวเองนะเนี่ยนั่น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 
ทำไม
ไม่ได้บอกลูกแล้วเนี่ย
อ้าว
บอกตัวเอง
ไปเข้ามาเท้าลง
เห็ดอะ
อะไรไม่รู้
ป๊าป๊า
กินได้หรอ
เห็ดผี
เยอะเลยอ่ะแต่มันเป็นเห็ดโคนใต้ต้นเนี่ย เพียบเลยเห็ดป่าเนี่ยเต็มเลย
เห็ดเก็บนะเว้ยในที่อุทยาน
อันนี้ต้น อันนี้ต้นกระสัง
ติดคุกเหมือนตากับยายนะ ตากับยายเก็บเห็ดจำได้ไหม
ไม่ลงลง
ไปไปไป
ไปลูกไปค่อยๆลงไป เราขึ้นมาเขามีแปดร้อยเมตรเราขึ้นมาได้ห้าสิบเมตรแล้วก็เดินลงแล้ว
ไม่เอาถึงชั้นสาม
ไม่ไหวครับ ไอผมมาไหวไอตัวเล็กมันจะไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอนี่ก่อนถึงมาทางนี้ก่อนเนี่ยทางต่ำๆมีไม่ลง
ข้างบนน่าจะเย็นดี โหแต่มืดตื้อเลยนะครับ ฝนใช่
ไป
เออเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวจะมีน้ำ <laughs> รอฝนตกมีน้ำ
รอให้พี่ขึ้นก่อน
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อย
<laughs> เหนื่อย <laughs> วันนั้นบอกจะขึ้นแปดร้อยเมตรปะโท
<laughs>
<laughs>
ครับครับ
อึบอับอึบอับ เก่งมากเลย มามี ไม่ได้เตรียมว่าจะมานี่เลยไม่ได้เตรียมรองเท้าผ้าใบมา
ใช่ไม่ได้อุปกรณ์รองเท้ารองเท้าลูกก็ไม่ได้เตรียมมา นี่คือธรรมชาติยังแบบ
ทางผ่านพอดี
สมบูรณ์นะดูมีเห็ด
อันนี้เห็ดได้กินไม่ได้
มีเห็ดทางขมไหม
ไปลูกไป
เออ
ไอ้บวกให้กล้องหน่อย
บ๊ายบายเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันครับ
เดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน
ลงซ้ำกัน ดูแล้ว
อืมไปค่อยๆเดินลูก
ก้อนหินก้อนหินมันค่อนข้างที่จะลื่นเดินแล้วมันพลิกง่ายรองเท้าแตะ
อืม ดีนะไม่มีน้ำถ้าถ้ามีน้ำเนี่ยจะลื่นกว่านี้นะเนี่ย
รองเท้าแตะ ใช่
มันมีมอสด้วย
มันลื่น
ทางโน้นเหรอ
ทางนี้ก็ได้ครับ
ไปเดินทางนี้ลูกอ่ะเดินไป
ไม่ใช่
น้ำไม่ไม่ไม่ ไม่วิ่ง ลง
คนก็มาเที่ยวกันเยอะเหมือนกันนะ
ถ้าถ้าช่วงมีน้ำคนเยอะมาก
อืม ก็น่าจะน่าจะ มันมันขึ้นมาไม่สูง เอออ่ะดอกอะไร
ไม่รู้ <laughs> จำชื่อไม่ได้
ดอกกระทือ
ดอกกระทือเหรอ
<laughs> ไม่รู้
มันเหม็นอะเหม็นเขียวๆอะ
<laughs> มันบานแล้วมันสวยนะ ก็เดินทางนู้นอ่ะเออ มันเดินไม่ไกลเหมือนชันเถนเนาะ
ใช่ค่ะฉันเห็นมันจะเรียบไกล
อันนี้จอดรถ จอดรถขึ้นมาก็เป็นน้ำตกเลย
มีไหมล่ะ ไม่มีไม่ต้องไปหรอก
น้ำน้ำมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะตรงนั้นน่ะ <laughs> น้ำมันไหลแรงขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย นี่ครับ ถ้าน้ำเยอะน้ำจะล้นตรงนี้ คนก็จะมาเล่นตรงนี้กันเยอะ ถ้าน้ำเต็มนี่ก็ลึกพอสมควรนะท่วมหัวเด็กอะ เมตรกว่าๆน่าจะประมาณเมตรกว่าๆตรงนี้ลึกเลย แต่ตอนนี้มีแต่ดิน คนมาเที่ยวเยอะเนาะ แต่พูดถึงไม่มีน้ำก็อากาศดีครับมานั่ง ชิวๆได้ไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวจะพาไปดูแอ่งน้ำมีอยู่แอ่งหนึ่ง พอเล่นได้
เดินไปถ่ายได้ค่ะเด็กๆมีเด็กๆเล่นอยู่เอาขาห้อยได้
อ่า อ่า มีอยู่แอ่งหนึ่ง
โอ้หนูจะเล่นอ่ะ
หนูเล่นไม่ได้ลูก
หนูเล่นได้จะไม่แข็งแรงอาจจะได้เหมือนกันก็รู้
หนู
ไม่หนูเล่น
หนูไม่ได้หนูไม่ได้เอาผ้ามาเล่นไม่ได้
เอาหนูเล่นเลย
เล่นไม่ได้
จุ่มน้ำ
เออแต่น้ำใสดี
ป๊าป๊า
นี่มีอยู่แอ่งหนึ่ง
หนูเล่น ใส่ในน้ำอ่ะ น้ำน้ำบอกพ่อไม่รู้ เล่นอ่ะ เล่น
<laughs>
เล่นกว่าเนี่ย
คิโบเล่นน้ำแล้ว
เราเต่าลงน้ำเลยนะ
อ่า
เต่าป้าดูเต่านู่นน่ะ นั่นพี่น้อยเจอเต่าไหมไงเต่าลงน้ำ
เต่าไหน เต่าไหน
หมาดูเต่าเล่นน้ำ
<laughs>
ทางนี้ก็มีเห็นไหมครับ อืม ปลาลงมายังเต่ามันอยู่ตรงนี้เต่าตัวใหญ่มาก
เต่าไหนอะ
เต่าน้ำตก
เต่าตัวไหน
เต่าน้ำตก
เต่า
เต่าน้ำตัวตัวไหนไหนอะ
กินหมาน้ำตกไหม
ป๊าป๊าไปไหนอะ ป๊าไปไหนเต่าไหนอะ
ร้อนเนี่ย ไปแล้ว ลุงร้อนลุงไม่ไหวเออโอ้โห
โอ้โหดูมัน
เออ
ลุงพานี่หว่า
เราเล่นตรงนี้อ่ะ
เล่นไม่ได้ค่ะ
หนูเล่นได้อ่ะหนูเล่นอ่ะ
ได้เตรียมตัวเลย
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยดูรองเท้าดิจะให้ไปปีนได้ไง ทางก็ชันหินก็ลื่น
ฝนกำลังมา เราจะรอดูน้ำนี่ไหม
ไม่เอา
กว่าน้ำจะไหลผ่านมานี่แต่ตอนนี้ก็อากาศเย็นแล้วนะ
อากาศเย็นแล้ว
ฝนมาครึมๆอากาศเย็น หลายๆคนก็ตั้งใจมากันเยอะเนาะเด็กๆตั้งใจมาเล่นน้ำไม่ได้เล่นน้ำกันเลย
เป็นไงน้อย
เนี่ยไม่เป็นไรครับ แม่กินอะไรครับ แม่จับมือ
กิน
ลูกอมโคล่า
ลูกอมคาร่า
<laughs>
ค่อยๆลูกเออค่อยๆค่อยๆโอ้ยหินมัน
ค่อยๆลูก
เอาก็
ลื่น
โอ้
ค่อย ค่อย
บอกน้องสู้
น้องหรือพี่
ๆน้อง
ๆน้อง
น้อง
น้อง
ขึ้นได้แล้ว
<laughs>
หนูเป็นพี่
ไม่เป็นน้อง
ที่นี่โอเคนะ ใครแบบชอบความสงบเนาะส่วนใหญ่นักปั่นจักรยานนักวิ่งนักเดินก็ชอบมาแถวนี้กัน
จริงๆเหมาะกับพวกวิ่งเทรลอ่ะเพราะทางมันท้าทายดี
อ่า
ขึ้นข้างบนก็แปดร้อยเมตรก็ โอเคอยู่นะ
เสาร์อาทิตย์วันหยุดเห็นพี่เขาบอกว่าคนเยอะมากนะ
อ่
ใช่
น้อย
ถ้าน้ำเยอะ
า
ฝนก็ตกดีน้ำไม่มี
เย็นมากเลยอ่ะ อากาศเย็นมาก
เย็นอ่ะอีกไม่เกินสิบนาที
ใช่เปล่า <laughs> มาแล้ว
ท้องฟ้ามืดตื้อเลย
โอ้ยเมื่อกี้ฟ้าร้องกระโดดแทบไม่ทัน
เราไปตรงไหนก็เอาความชุ่มชื้น
เราไปตรงไหนอ่ะ
ไปตรงไหนฝนก็ตก
สวัสดีครับ
ตอนนี้นายน้อยมาทำอะไรครับ ช่างเที่ยวมาทำอะไรครับ
ป้าตัดเช็ค
ฝนจะตกแล้วทุกคน
หนูไม่คะขอเธอหน่อยอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อ๋อขอเธอหน่อยหมูนี้
เดี๋ยวมันไม่ถือให้เดี๋ยวตก ฝนตกแล้วทุกคนไปไปไปเก็บของบ๊ายบายเจอกันทริปหน้าค่ะ
เนี่ยครับดูนักท่องเที่ยว เอามาได้ทิ้งขยะ เป็นอย่างเงี้ย ฝากบอกทุกคนด้วย ถือมากินได้ก็ต้องทิ้งได้เนี่ย